ซิน เธออะโยนหินใส่คนอื่นจนบาดเจ็บ แล้วเธอคิดว่าเธอจะได้รับดอกกุหลาบเป็นการตอบแทนเหรอ
เอาอีกละตายตายตายเป็นแบบนี้ตาย ทำอะไรสกปรกขนาดนี้ สวยแต่รูปจริงๆแบบนี้ไงผัวมันถึงได้ทิ้งเนี่ยฉันจะไม่เก็บไม่ล้างไม่ซักอะไรให้มันแล้วนะ จับทิ้งให้หมดเลย จะทำอะไรอ่ะก็ต้องให้เตรียมให้มันเรียบร้อยกว่านี้สิโอ๊ยตายนะต้องมาเจอแบบสภาพแบบนี้ทุกวันเนี่ยแก้วเนี่ยจะแตกวันละเดือนละกี่อันกี่ใบเนี่ย
โห พี่ซิน
อืม
ทิ้งหมดนี่เลยเหรอ เสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ย ไหนจะถ้วยจานแพงๆนี่กะ
ทิ้งหมดนี่แหละ
โหยังดีอยู่เลยนะ เสื้อผ้าเนี่ยก็สวย อันเนี้ยเอาไปล้างก็ใช้ได้แล้ว
เธออยากได้ก็เอาไปสิจะถามถามทำไมล่ะ คนมันไม่เห็นคุณค่าของข้าวของ ขี้เกียจสวยแต่รูปฉันนะต้องตามเช็ดตามล้างทิ้งมันไปให้หมดนี่แหละ ขี้เกียจเก็บเยอะ
โอ้ งั้นฉันขอนะ
อืม
ถือว่ามันทิ้งแล้วอะเนาะ
อยากได้ก็เอาไปเลย ของสกปรกของคนสกปรกอะนะ วันๆขี้เกียจไม่รู้ทำอะไรชี้นิ้วสั่งอยู่นั่นแหละ ทำตัวอย่างกับคนไข้ติดเตียง
โอ้ แต่คุณเออะเขาสวยมากเลยนะ ทำงานก็เก่ง เขาเป็นแบบนั้นเหรอ
ใช่ฉันน่ะเบื่อมากๆเลย ถ้าฉันมีที่อื่นอยู่นะฉันไม่อยู่หรอกที่แบบเนี้ย ถึงว่าใช้ผัวเปลืองเป็นแบบนี้ไงใครจะไปอยู่กับมันได้ ฉันละเบื่อจะทน จานเนี่ยจะเอาไหมเนี่ย
เอาเอาจ้ะเอา
แก้วไม่ต้องนะแตกแล้ว
ซิน เดี๋ยวช่วยยกของลงจากรถหน่อยจ้ะ
ค่ะ
คุณเอคะ คุณเอ คุณเอคะ
ซิน เสียงใครเรียกอยู่หน้าบ้านอ่ะ ไปดูให้หน่อยจ้ะ
คุณเอออกไปดูเองได้ไหมคะเดี๋ยวซีนเอาของไปเก็บก่อน
พิมพ์ว่ายังไง
คุณนายให้เอาแกงมาฝากค่ะ
โอ้
บอกว่าคุณเอชอบทาน
ขอบคุณมากเลยนะน่ากินมากเลยโอ้โหทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยเนี่ย
อ๋อ ก็ชุดคุณเอนั่นแหละ มันยังดีอยู่เลยนะคุณเอ เนี่ยหนูก็เลยเอาไปซัก แต่ก็อย่างว่าเนาะ คุณเอทำงานดีๆ ก็ต้องเปลี่ยนชุดบ่อยๆ แต่ทีหลังอ่ะอย่าทิ้งนะ บอกหนู เดี๋ยวหนูมาเอาถึงที่เลย
อือหือจ้ะ
ได้แล้วดีจ้ะ
ซินซินมาหาฉันหน่อยจ้ะ
ค่ะ ค่ะคุณเอ
นั่งก่อนสิเป็นไงบ้างช่วงนี้คงเหนื่อยแย่เลยนะฉันขอโทษนะที่ไม่ได้ช่วยเธออยู่ดูแลบ้านเลยอะคือว่าช่วงนี้ฉันมีงานยุ่งอะแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เมื่อเช้าก็มีเรื่องด่วนอีกที่ฉันไม่ได้บอกเธออุ๊ยโทรศัพท์อยู่ไหนฮัลโหลค่ะอะไรนะคะฮะว่าไงนะคะได้ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะได้ค่ะโอ้ยลืมอะไรอีกไหมเนี่ยไม่มีละโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะคุณลุงคะ
สวัสดีครับคุณนาย เจ้าซีนลูกผมสบายดีใช่ไหม
สบายดีค่ะคุณลุงไม่เป็นอะไรมากนะคะเดี๋ยวคุณลุงก็หายแล้วเนี่ยเดี๋ยวรถพยาบาลก็กำลังจะมาถึงอดทนหน่อยนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ ผมอายุมากแล้ว ป่วยเรื้อรังมานาน ผมแค่หวังให้เจ้าซีนมีความสุข และไม่อยากให้มันมารับกรรมที่ผมก่อ
อย่าห่วงเลยนะคะคุณลุงซินอยู่กับหนูอ่ะซินสบายดีแล้วหนูอ่ะก็รักซินเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่หนูมีวันนี้ได้อ่ะก็เพราะคุณลุงนะ
เจ้าซีนมันลำบาก ผมไม่เคยดูแลใส่ใจมันเลย หลงแต่ผู้หญิง แต่ผมอยากยกบ้านหลังนี้ให้กับมัน ผมคงไม่รอดแล้ว แค่อยากให้คุณนาย ช่วยเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ด้วย และช่วยดูแลซิน ให้อยู่ดีกินดี
ได้เลยค่ะคุณลุงไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย หนูหนูจะดูแลซินเองค่ะ คุณลุงพักผ่อนเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ
คือเมื่อเช้าอ่ะฉันได้รับโทรศัพท์ว่าญาติผู้ใหญ่ฉันอ่ะอาการทรุดลง ฉันก็เลยรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รีบไปกินข้าว แต่ตอนที่ฉันกินข้าวอยู่อ่ะเขาก็โทรมาบอกอีกว่าอาการทรุดหนัก ฉันน่ะก็เลยตกใจมากแล้วก็รีบมากก็เลยทำของเกะกะกระจัดกระจายแบบนั้นอ่ะ ซิน
ค่ะ
ลุงเลศแกเสียแล้วนะ
พ่อ
ฉันเสียใจด้วยนะ คือเมื่อเช้าฉันรีบมากอ่ะ ฉันก็เลยไม่ได้บอกเธอ อันนี้คือโฉนดบ้านพร้อมที่ดินที่ลุงเลศเขายกให้เธอ ตลอดเวลาที่เธออยู่กับฉัน ฉันก็ดูแลลุงเลศมาโดยตลอด แต่ว่าฉันไม่ได้บอกเธอ เพราะฉันรู้ว่าเธอยังโกรธแล้วก็ยังไม่ให้อภัยลุงเลศอ่ะ เธอกลับไปอยู่บ้านเถอะนะซิน เธอจะได้มีอิสระ อีกอย่างตอนเนี้ยคนที่เธอเกลียดอ่ะเขาก็ไม่อยู่ละ
ไม่เอาอะคุณเอซินจะอยู่กับคุณเอ
ซินเนี่ยนะเขาจะพูดถึงฉันแบบนั้น เธอแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิจ๊ะ
เธอลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเนี่ยมันเลวร้ายแค่ไหน ทั้งสกปรกซกมก มักง่าย ใช้ผัวเปลือง อีกอย่างเธอก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าเธอเบื่อเบื่อเบื่อ ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะออกไปจากบ้านนี้ซะ ฉันไม่ต้องการเลี้ยงคนที่กินบนเรือน ขี้รดบนหลังคาหรอกนะ
คุณเอคุณเอฟังซินก่อนนะคะ อย่าไปฟังอีพิมพ์มันอะอีพิมพ์มันพูดไปเรื่อยอะ
ซิน ฉันถามเธอจริงๆนะ เรื่องแบบเนี้ย เธอพูดแค่กับพิมพ์แค่คนเดียวเหรอ
แถมให้หน่อยสิเจ๊
อุ้ยขนมที่เขามาฝากขายอ่ะแถมไม่ได้หรอกเจ๊กำไรแค่นิดเดียวเอง
เนี่ยเจ้านายฉันอะมันขี้งกกินก็เก่งกินนะไม่เคยเหลือให้ฉันเลย
อืม
แถมไม่พอนะสกปรกสกมกกินแล้วก็เลอะเทอะเต็มไปหมดฉันน่ะเหนื่อยมากเลยรู้ไหม เจ๊อะเหรอแบ่งขนมให้ฉันหน่อยสิ
เอาอเมริกาโน่สองแก้วนะคะไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็แยกน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ เออแล้วก็เดี๋ยวขอเพิ่มขนมด้วยนะคะพอดีว่าน้องสาวฉันน่ะชอบกินกาแฟแล้วก็ขนมร้านนี้มากเลย
คุณนายเนี่ยเป็นคนดีนะคะน่ารักด้วย ขนาดคนใช้อ่ะคุณนายยังนับถือเขาเป็นน้องสาวเลยเหรอคะแต่คุณนายไม่รู้สินะว่าเขาอ่ะไม่ได้ขี้กับคุณนายแบบนี้นะคะ
คนที่เอาฉันไปนินทาในทางเสียเสียหายหายๆทั้งที่ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอมากขนาดนี้ เธอรู้ไหมซิน ฉันรักเธอเหมือนน้องสาว ฉันไม่เคยที่จะเอาเรื่องเธอไปพูดกับคนอื่นในทางไม่ดีเลยนะ ฉันไม่เคยหวังอะไรจากตัวเธอด้วยซ้ำซิน อ่ะ อันนี้เป็นเงินเดือนล่วงหน้าของเธอสามเดือน
คุณเอ๊คะ ซินขอโทษนะคะ คุณเอ๊ให้โอกาสซินได้ไหมคะซินสัญญาว่าซินจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วอะค่ะคุณเอ๊
ซิน เธอไม่ได้ทำแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะ เธอทำมาหลายครั้งแล้ว ฉันคงให้เธออยู่กับฉันต่อไปไม่ได้หรอกนะ
คุณเอ๊ให้โอกาสซินนะคะ นะคะคุณเอ๊ให้โอกาสซินอีกครั้งนะคะ ซินขอโทษคุณเอ๊ให้โอกาสซินสักครั้งนะคะ
ซิน เธออะ โยนหินใส่คนอื่นจนบาดเจ็บ แล้วเธอคิดว่า เธอจะได้รับดอกกุหลาบเป็นการตอบแทนเหรอ โชคดีนะ